กระเทียม
อืม
กระเบื้อง
อืม
กระป๋อง
อืม
กระเป๋า
อืม
กระโปรง
อืม
กระรอก
อืม
กลัว
อืม
กว่า
อืม
กอด
อืม ดังๆตะโกนดัง
ใช่ต้องกดตะโกนแบบนี้ไหม
ๆอืมอืมตะโกนเลย
ตะโกนละ
ดูได้สิว่าตัวอะไรบ้าง
ก่อน
อืมอะไรอีก
ถ่ายทำไมอ่ะ
อืม เอากออะ กะเอาหายไปไหนกะ เอาใหม่เอาใหม่
กระกระ
อืม อะไรอืม
กลอก กบ
อืม
กระจก
อืม
กระจุย
อืม
กระดิ่ง
อืม
กระดุม
อืม
กระโดด
อืม
กระต่าย
อืม
กระถิน
อืม
กระเทียม
อืม
กระเบื้อง
อืม
กระป๋อง
อืม
กระเป๋า
อืม
กระรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระล่อสะกดดิ
อะไรกันกระโปรง
เออ
กระรอก
อืม
กลัว
อืม
กว่า
อืม
กอด
อืม
เอาคิดว่าต้องสะกดใช่ไหมเหมือนเดิมนะ
อืม เนาะ
ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ กลับมาที่อีกแล้วมันมีทอทหารตรงไหน มันมันที่ตรงไหน เอาเอาใหม่ก็เห็นไหมเนี่ยตัวอะไรกอไก่